กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กริ๊งกริ๊งเหรอ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้
สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง กินข้าวกับตำบักทั่วมานี่ แซ่บ
สะเลยพี่น้องมันนะ
ๆตำบักทั่ว
ทอดไข่
กินจำนี่แหละ
เขาเอิ้นอย่างว่าไข่เจียวป่ะ
บ่ได้ออกไปใส่เนาะ
ไข่เจียวแล้วก็ นมย่าง แล้วก็
กินกับมือเลยมื้อนี้
อีหยังวะนี่ข้าวหมูแดง โอ้ หลายรูปแบบเลยพี่น้องมันนะ สะกับพื้นเลยพี่น้องนี่มันหลายอย่างหลายอันหลายแนว
ทอดไข่ อยากกินทอดไข่มาเนี่ย
ข้าวหมูแดงกับตำถั่ว
กินข้าวกับมือเด้อ แซ่บ
นี่ข้าวเหนียวพร้อม ข้าวเหนียวเหลือ
ข้าวคาบเดียวมันเนาะ
ข้าวเช้าเป็นข้าวแลง
ไม่มีผักเลยแบบนี้
นี่ไง ผักกาดขาวกับตัว
ทอดไข่หลายเฮ้ย
คิดว่าลูกจะกิน ข้าวหมูแดงกับ ต้นหอมเนี่ยเข้ากันนะ
มันเหม็นปาก
ขอไปเอาน้ำจิ้มมันเนี่ย
ต้องใส่ตำนี่ก็ได้ ตำทั่ว นะ คนอยากกินมือแล้วพี่น้อง
Okay.
ต้องกินแซ่บ
นมย่าง
พอน้ำพริกเยอะนะ
มันเข้ากับนี่เนาะ นมงัวมาย่าง
มันไปออกข้างนอกมันไม่ได้ซื้อเนาะ กินตามมีเลยพี่น้อง ไม่ได้กินเท่านั้น ลวกเส้นมาม่าเอา ตำถั่ว ผสมอาหารญี่ปุ่น
ไข่ทอด นุ่มๆ สูตรนะ กินเบิ่งไป มันบ่แข็งเนี่ยแม่
ก็กินหลายรอบแล้ว ใส่หมกนาวนะ
ใส่มะนาวให้มันฟู ใส่น้ำอุ่นให้มันนุ่ม
เอาหลาย
เอานุ่มมาล่ะ บางคนทอดมันจะแข็งๆเนี่ย ใส่น้ำเปล่าหยอดจักหน่อย ที่นุ่มๆ ไม่ได้หั่นพริกใส่ ทอดไข่แต่หั่นพริกใส่น้ำจักหน่อยครับ นมงัว อากาศร้อนร้อน ฝนก็บ่ตก
บ้านเฮาตกบ่เนาะ
ว่าจะบุรีรัมย์ตกเลยเบิ่ง ว่าเขามีน้ำนะ เขาตายเบิดนะ เขาตายมันจะแจกภัยแล้งบ่
แจกหลายรัฐบาลตายตัว กินทันใดอยู่ เงินเยียวยาบ่
ท่านใดปะ พญยุ่นได้ปะ
อายุมันก็ได้อยู่แล้วเนาะ มีกินทันใดจักรอบ
ตกหล่นนะ
รอแล้วรออีกค่ะ
ถามธนาคารหรือเปล่า
อืม ได้อยู่บ่จังว่า
ถามอยู่จนเขาเบื่อ มาอีกแล้วยายเนี่ย
ไม่ได้สมัยนี้บ่ได้บ่
ได้ยังอีก
เอาเดือนเดียวแล้ว เกษตรอ่ะ เดือนนึงมันสิบยัง นี่แม่ก็เป็นนะพ่อใคร ไปหน้ากันตลอดอ่ะอยู่บ่ได้ เจ็บคิง
เป็นอีหยังเนาะ แปลกๆก็คือมือเนาะ
เป็นโดนแล้ว
โรคภัย
เป็นเดือนแล้วเด้ บ้านเฮาอะ เฮ้ยเบิ่งเฮาเนี่ยมันหยังเนาะอยู่เลยเดือนแล้วเด้ หาสาเหตุไว้แล้วไข้หยังนะ ไข้ในกระดูก
เบิดแฮงเลยเด้เนาะ
คือไฟช็อตนี่ไหม ไฟดูด
กระดูกกระเดี่ยว
ยกกับบ่หยังก็บ่ได้ ยกมาไหวเลยอ่ะ อาบน้ำมันก็ถูหลังได้อ่ะ แขนไปคือบ่ได้ ลวกเส้นหลายเลย เนาะ
ของเลย สอง เวลาหิวยังได้หลายๆ เรากินกินก็บ่เบิด เผ็ดพี่น้องเอ้ย ทอดไข่สี่หน่วย นายนำเบิดเลย
มันเป็นแบบนี้อยากแต่แบบนี้เนาะ
ก็สิแซ่บแห้ง
อยากเผ็ดๆเลย
ผู้ใดตำมาคือแซ่บ จุแอมตลอดให้ เผ็ด แล้วก็สู้ เผ็ดแซ่บๆ เผ็ดต้องแซ่บ
จุอาจุอา ในรอบจักเดือนเนาะเขากินตำทั่วได้ไหมไม่เคยได้กินโดนเลยเนาะ กินแต่ตำมะฮุ่ง
ตำบักทั่วปิ้งกบเนาะปิ้งเขียด หอดบานเลยวะ มันนอกก็หาไตยากคือกันแล้ววะของมึง
อิ่มแล้ว
แซ่บแซ่บ
อร่อย
อร่อย
โอ้ย เหลือแต่กระดูกเลย เส้นกินเส้นเลย ไม่คิดไปจอยลงให้กันเลย คอยเหลือหา13นะ
ปลานะ
เป็นแบบนี้น้ำหนักลด ไม่ใช่จำปาน เที่ยวไปหาหมอสี่หาเทื่อ เรื่องเอิญมูจะกินข้าวในห้องน้น
นนเลยมีแนวกินมันนนเหมือนเนี่ย กินของเมาแล้ว
ยาวแล้ว อยากว่าเราแบบนี้ดิ ว่ากินว่าเอิญอีกดิ เอาเด้อตำหมกตัว ลวกมาม่า ทอดไข่
เมื่อนั้นหมู่โทรหา จนแบตเบิด เว้ากันจนแบตเบิดเลยมันนะ
คือสิคล่องใจวะเนาะ คือหายไปเลย
แบตเบิดเลย
ทอดไข่ผู้ใดว่าทอดวะ บดเจียงตับ
สุดยอดพี่น้อง เก๋มักกินเนื้อย่าง สู้บ่ไหวมือ หันมากินนมย่างดีกว่า มันบ่เหนียว มัก แต่บ่ค่อยได้กิน เขาบ่ให้กิน
เผ็ด
อิ่มแล้วครับพี่น้อง เผ็ดหลาย
เอา
ครับคลิปนี้ก็ขอ ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เกือบเลียมือเลยอะ
ปิดให้หน่อยแม่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กริ๊งกริ๊งเหรอ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง